ไม่ต้องนับหรอกหนึ่งสองสาม
เจริญธรรมสวัสดีค่ะค่ะ
ทำสวัสดีค่ะ
ขณะนี้นะคะ เราอยู่กันที่ตลาดอาริยะนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นงานวันแรกนะคะ ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี่คืออะไรคะน้องฟ้า
ตรงนี้นะคะจะเป็นตลาดอาหารนะคะ ค่ะ
ค่ะ แล้วเรามีกติกาในการที่จะเข้ารับประทานอาหารในงานตลาดตลาดอาหารยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ถ้าท่านใดเนี่ยต้องการจะรับประทานอาหารเนี่ยคืออาหารของเราเนี่ยจะเป็นอาหารต้องไปแลกคูปองก่อนนะคะ จะเป็นอาหารบาทเดียวค่ะ
ค่ะ และที่เห็นอยู่ข้างหน้านะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นจุดแลกคูปองนะคะ ซึ่งอาหารนี่เราราคายังไงคะน้องฟ้า
ก็คืออาหารเนี่ยจะจานละบาทนะคะ
ทุกจานทุกเมนูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็มีพี่น้องนะคะกำลังแลกคูปองกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ ว่ามีอาหารอะไรบ้างให้เราได้แลกบ้างนะคะ
ค่ะ อาหารเนี่ยจะมาจากทุกจะมาจากทุกชุมชนเลยนะคะ
ทุกบวรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ที่เห็นด้านหน้านะคะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นของลานนาอโศกค่ะ
ลานาส่งนี่มีอะไรบ้างคะ
แล้วก็ ของลานนาอโศกเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นขนมจีนน้ำยาค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วที่เห็นอยู่ข้างๆนี้นะคะ ก็จะเป็นของบวรศรีมาส่งนะคะ ก็จะเป็นผัดหมี่โคราชค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วที่เห็นนะคะ พี่น้องก็กำลังแลกอาหารกันอยู่นะคะ ก็จะใช้คูปองใบละบาทนะคะแลกในการแลกอาหารค่ะ
ค่ะ ในส่วนของทางด้านนี้นะคะ จะเป็นของชมรจตุจักรค่ะ ก็ก็จะเป็นขนมจีนน้ำยาเหมือนกันค่ะ ค่ะ ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นของบวรสาลีอโศกค่ะ ก็จะเป็นขนมหวานนะคะ ก็จะมี
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เป็นแค่ป้ายนะคะ แต่แต่ที่เห็นตรงหน้านะคะ ก็คือเป็นข้าวแกง แล้วก็กับข้าว
แกงราดข้าวนะคะ
ใช่ค่ะต่างๆนะคะ ของสันติอโศกนะคะ
ค่ะ ในส่วน
ค่ะแล้วจุดต่อไปคืออะไรคะน้องพระ
ก็จะเป็นของบวรปฐมอโศกนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำค่ะ แล้วก็ผัดเส้นต่างๆนะคะ ค่ะ
ค่ะ อาหารทั้งหมดที่อยู่ในตลาดนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูมังสวิรัติทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วต่อไปล่ะคะ
ต่อไปตรงนี้จะเป็นผัดเส้นเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็จะเป็น
อ่าแล้วผัดเส้นอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นผัดเส้นหมี่ค่ะ อันนั้นจะเป็นเอ่อผัดเส้นใหญ่ค่ะ
ค่ะ ก็มีหลากหลายค่ะ ให้พี่น้องได้เลือกนะคะแล้วจุดต่อไปนี่คือ
ส่วน อันนี้จะเป็นขนมกล้วยของบวรสมของบวรปฐมอโศกนะคะ
ก็จะเป็นของเด็กนักเรียนที่ทำมาจำหน่ายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ ค่ะ ก็ในงานตลาดอาหารนะคะ ก็จะมี เมนูนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดนะคะ
ค่ะ
สนใจก็เรียนเชิญได้นะคะ ที่ไหนคะน้องฟ้า
ที่ชุมชนราชธานีอโศกตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ